กันจอมพลัง เมื่อ 2 นาทีที่ผ่านมาโพสต์ข้อความไฮโซมิจจี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ประกบซ้ายขวาเลยพร้อมกับมีเจ้าหน้าที่ใส่เครื่องแบบขับรถให้ด้วยแต่ไม่ได้พาไปจีบสาวนะพาไปดำเนินคดีครับก็น่าจะเป็นภาพตอนที่คุมตัวออกจากโรงพยาบาลเนาะ
ค่ะ
มิสเตอร์ฮอต นะครับคุณผู้ชมก็สรุปว่าไม่ได้เป็นอะไรมากไม่ต้องผ่าตัด เฮ้ยหนังเหนียวจริงๆนะ
ตกตึก3ชั้น
ตกตึก3ชั้นเลยนะแต่อาจจะเป็นเพราะสังกะสีมันรับแรงไปส่วนหนึ่งเนาะก่อนที่จะมาถึงที่พื้นนะครับ
อืม อืม
เพราะตอนแรกก็เอาเป็นห่วงนะเพราะว่าโอ้โหกระดูกสันหลังแตกเรื่องใหญ่มากเลยเนาะ
อุ้ยก็แบบหนักเลยแหละกระดูกสันหลังมันส่วนสำคัญนะคะ
หนัก ก็สรุปว่าไม่ได้แตกเนาะก็จะใช้วิธีการดามนี่คือวันที่ตกลงมานะครับคุณผู้ชมครับอ่ะก็สรุปตอนนี้
อืม
ไปที่ศาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นหมายจับครั้งเก่านะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้ประกันตัวหรือไม่ส่วนของสอท.วันนี้ให้เป็นหมายเรียกเนาะส่วนของคดีคุณคณะก็อาจจะโดน112เป็นหมายจับต่อไป
ยิ่งฟังเรายิ่งแบบมีความผิดเยอะแยะหลายอย่างนะคะดูจะเข้าข้อหาหลายอย่าง
ใช่ครับเห็นว่าตอนนี้ไม่มีญาติมาประกันตัวนี่เพิ่งส่งเข้ามาเลยนะทีมงานเพิ่งจะโชว์ให้ดูว่าอ่านไลน์ด้วย
อืม
ขณะที่บริเวณศาลอาญาตลิ่งชันไม่พบว่ามีญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดของมิสเตอร์ฮอตเดินทางมาเพื่อขอยื่นประกันตัวแต่อย่างใดตามขั้นตอนแล้วถ้าไม่มีการยื่นประกันตัวหรือมีการยื่นประกันตัวแล้วศาลไม่อนุญาตก็จะต้องถูกคุมตัวเข้าเรือนจำส่วนอาการบาดเจ็บแพทย์วินิจฉัยตรวจรักษาพบกระดูกสันหลังที่แตกก็แตกนะแสดงว่ามีรอยแตกจริงแต่เป็นการแตกแบบไม่ต้องผ่าก็ให้ใส่เสื้อบล็อกหลัง
อ้าวแตกจริง อืม
จากการตรวจสอบพบว่าในฮอตมีหมายจับซึ่ง ไม่มาตามศาลนัดเอา2หมายก็คือฉ้อโกงกับยักยอกทรัพย์
ค่ะ
ไม่มีญาติมาประกันตัว
เข้าเรือนจำ
เข้าเรือนจำ